วันนี้ที่สนาม ปารีสนะครับนอร์ทปารีสอารีนาครับนักชกสาวของเรานครศรีธรรมราชนะครับเจ้าเฟียว นะครับจุฑมาศ จิตพงศ์นะครับขึ้นชกกับนักมวย จากโมร็อกโกครับโอ้โหของเรานี่แพ้ไปอย่างสนุกสูสี แล้วก็สร้างความผิดหวังนี่ครับบรรยากาศตอนประกาศชูมือครับ เจ้าเฟียวนี่ถึงกับโอ้โห ตอนแรกมั่นใจครับพวกเรานักข่าวก็มั่นใจแต่ดูสูสีครับและสุดท้าย พบประกาศออกมาครับเป็นมุมแดงได้รับการชูมือนะครับก็เป็นการตกรอบ16คนครับอย่างน่าผิดหวัง นะครับทั้งสตาฟโค้ชนะฮะ แล้วก็ ผู้สื่อข่าวรวมถึงเจ้าเฟียวเดี๋ยวมาฟัง นี่ดูคะแนนครับก็ออกมาสูสีครับเราแพ้2-3นะครับ และสุดท้ายมาฟังเสียงของเจ้าเฟี้ยวกันว่าให้สัมภาษณ์อย่างไรครับ
พร้อมไหม เป็นไงบ้างครับ
ไม่เอาลงมา
<laughs> สวัสดีค่ะ
เป็นไงวันนี้
เอาก็เสียใจค่ะแล้วมันก็แพ้แล้วไม่ ก็แพ้
เวลาเราเข้ายากไหมหรือยังไง
ถามว่ามันเข้ายากไหมมันเข้ายากค่ะแต่ว่าเวลาหนูต่อยหนูว่าหนูชัดเจนกว่า ค่อนข้างมั่นใจในยกสุดท้าย ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยเข้าเราเราก็รอจังหวะเขาเหมือนกันแต่พอเขาเข้ามาเขาโดนเราก่อนตลอด
เรารู้ไหมว่ายกสองเนี่ยเราเสมออยู่
รู้ค่ะ แต่ยกสองความคิดหนูนะคะมันต่างคนต่างโดนมันก็ไม่น่าออกมาเสมอเพราะว่าเราแบบเราก็ออกเขาก็ออกแต่แบบ ถ้าเอาลูกชัดเจนหนูว่าหนูก็ชัดเจนกว่าอยู่ดี แต่กรรมการมุมมองอาจจะไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร
มีอะไรฝากบอกแฟนๆ ว่าจะกลับมาอีก
ก็ฝากเชียร์เหมือนเดิมค่ะก็พยายามเต็มที่แล้วก็ เราทำได้ดีเรามีหน้าที่ต่อยก็คือทำได้ดีแค่นี้ แต่สิ่งอื่นเราควบคุมไม่ได้อันนี้ก็ปล่อยไปค่ะก็เต็มที่แล้วค่ะ
จะกลับมาใหม่
ขอบคุณนะคะ ก็ จริงๆก็หวังเรียนนะรอบนี้เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจอะแต่ก็ไม่ปลื้มผิดหวังนิดหน่อย
ขอบคุณครับ เอาใหม่เอาใหม่ไปว่ากันใหม่
หนูยกสามอ่ะหนูงงมาก หนูแบบ อะไรวะ